สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ วันนี้วันที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ มื้อนี้แม่หมูกับบ่าวเฒ่าก็ได้เดินทางมาอยู่ที่วัดพระอาจารย์วัดป่า จะพาท่านผู้ชมมาติดตามและชมทาง ตัวเลขงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ งวดที่ผ่านมานะคะ พระอาจารย์ให้ เจ็ดแปด มา แปดเจ็ด นะคะผู้ชม วันนี้เราก็มาติดตามและชมกันต่อนะคะว่า พระอาจารย์จะได้แนวทางให้ตัวใดนะคะ จะเน้นจะเด่นให้ตัวใดเพื่อเป็นแนวทางเพื่อมักเพื่อชอบนำกัน งวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ
กราบนมัสการครับพระอาจารย์ครับ
อาสาธุเจริญพร
กรารนมัสการเจ้าค่ะ
วันนี้วันที่สามพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด พา เอฟ ซี พาท่านผู้ชมครับเดินทางมาหาพระอาจารย์วัดป่าท่านผู้ชม นะพารับชมครับงวดวันที่ สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะงวดที่ผ่านมานะครับเจ็ดแปดมาแปดเจ็ด นะครับชุดเน้นเจ็ดสองแปดนะพระอาจารย์ตัดให้เจ็ดแปดเป็นตัวร่องนะครับมาแปดเจ็ด นะครับวันนี้เบ้าเท่าเดินทางมากกับมาทำบุญน้ำพระอาจารย์นำท่านผู้ชมนะครับ
เอา
สาธุครับผม
สาธุเอารับพรก่อนเนาะ
ครับผม
อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตาโลธรรมาวาทานติอายุวันโนสุขังพะลังสาธุ
สาธุครับผม
สาธุค่ะ
นะครับงวดที่ผ่านมานะครับพระอาจารย์เน้นชุดนี้เลยนะครับสูตรของพระอาจารย์ก็
ใช่
ถ้าจับกะแปดเจ็ดเจ็ดแปดท่านผู้ชมนะครับพระอาจารย์เน้นเจ็ดสองแปด นะครับ เจ็ดสองก็เน้นท่านผู้ชม สองแปดก็เน้นแต่ว่าแปดเจ็ดเจ็ดแปดนี่พระอาจารย์บ่ได้เน้นพี่น้องเป็นตัวร่อง
เออ
นะถ้าเน้นตามชุดก็จะมีเจ็ดสอง สองแปดแล้วก็เจ็ดแปดนะพระอาจารย์ไปเน้นหกสอง
อืม
นะครับ มา
ตัวรอง
มาตัวรองนะครับมาตัวกลับท่านผู้ชมนะครับผม มาตัวกลับ เอา นะครับ
เดี๋ยว ชุดใหม่
ครับ
ใหม่
พระอาจารย์เขียนให้เลยท่านผู้ชม เป็นแนวทางได้พี่น้องเด้อนะครับ ถ้ามักถ้าชอบถูกใจตรงใจจังไปหาหยิบจับ ลอตเตอรี่ท่านผู้ชม นะครับงวดที่ผ่านมาเจ็ดแปดมาแปดเจ็ด เอานะครับท่านผู้ชม พระอาจารย์วัดป่านะครับท่านผู้ชม งวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เป็นแนวทางเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ ถ้ามักถ้าชอบถูกใจตรงใจนะครับจังไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ท่านผู้ชม นะครับบ่มักบ่ชอบเบิ่งไว้ก่อนเบิ่งซื่อๆเฮานี่ละ นะครับ ถ้าบ่มักชุดที่พระอาจารย์จับให้ก็จับในชุดนี้ท่านผู้ชม นะครับหนึ่งแปดห้าหกเก้าสองสาม
ใช่
ครับ ชุดสามตัวพระอาจารย์
แปด เอ้ยห้าแปดหก อืม
ครับ
สองตัวห้าแปด
ห้าเก้าสามกับเก้าแปดหนึ่งเป็นตัวรอง
ห้า ใช่ตัวรอง
เน้นชุดห้าแปดหก
ห้าแปดหก
พระอาจารย์เน้นชุดห้าแปดหกด้วยท่านผู้ชมเด้อนะครับ
อ่า สามตัวห้าแปดหก
ครับ
สองตัวแปดห้า
ครับ
แปดหก หกห้า
อันนี้เป็นชุดเน้น
สามตัวนี้ ชุดเน้น
อ่าชุดเน้นสามคู่นี้
ถ้าถ้าอยากชุดเต็มมันจะเยอะ
อ่า
อ่าก็เลยตัดออกมาให้มันเหลือแค่นี้
ครับ ครับ เก้าคู่นี้ก็ชุดชุดเต็มแล้วพี่น้องนะครับเต็มชุดนะครับท่านผู้ชมตัดออกมาให้เหลือแค่นี้ นะครับพระอาจารย์เน้นให้สามคู่ ห้าแปดแปดหกหกห้านะครับสามคู่นี้นะครับ ไปหาหยิบจับจองลอตเตอรี่ไว้ท่านผู้ชมตัวรอง เก้าห้า เก้าสาม ห้าสาม เก้าหนึ่ง เก้าสอง หกสามนะครับอันนี้เป็นชุดรอง นะครับงวดที่ผ่านมากับอยู่ในชุดเน้นอยู่พี่น้องแต่ว่าเจ็ดแปดแปดเจ็ดนี่พระอาจารย์บ่ได้บ่ได้เด่นให้เป็นตัวรอง นะครับงวดที่ผ่านมาสามตัว เจ็ดสองแปดนะครับนี่ นะครับ เจ็ดสองแปดพี่น้อง นะครับถ้าตัดเด่นก็คือต้องเจ็ดสอง สองแปดแล้วก็เจ็ดแปด
ใช่
แต่ว่าพระอาจารย์ไปเน้นที่หกสอง
อืม
ท่านผู้ชมนี่ ชุด เน้นนะครับอ่า เอาแคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อนะครับ ห้าแปดหก
ห้าแปด
ชุดเน้น
ใช่ห้าแปดหก
ห้าแปดหกชุดเน้นท่านผู้ชม
ห้าแปดหก
ครับห้าเก้าสาม
ห้าเก้าสาม
เก้าแปดหนึ่งเป็นชุดรอง
เก้า ถ้าใครชอบหนึ่งห้าตัดเอาอืม ถ้าใครชอบนะหนึ่งห้าตัดเอาถ้าใครชอบ
ครับ
สองสามก็ตัดเอาอืม
บอกว่าอ่าถ้าผู้ชอบชุดที่พระอาจารย์จับคู่ให้ก็จับเอาในชุดนะครับในสูตรของพระอาจารย์ท่านผู้ชม นะครับแต่ว่าพระอาจารย์เน้นให้ก็คือหาแปดหก นะครับชุดสามตัวท่านผู้ชมนะครับหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ได้นะครับเผื่อมารางวัลเลขท้ายสามตัวหรือรางวัลใหญ่ได้พี่น้องเด้อ นะครับแต่ว่าพระอาจารย์เน้นให้ก็คือห้าแปดหก ห้าแปด แปดหก หกห้าท่านผู้ชมชุดเน้นนะครับห้าเก้าสาม เก้าแปดหนึ่งเป็นชุดรองนะครับเก้าห้า เก้าหนึ่ง ห้า เก้าห้า เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าสอง ห้าสาม หกสามนะครับเป็นชุดรองเด้อพี่น้องเด้อนะครับแคปหน้าจอครับผม <coughs> เน้นให้สามคู่
เอาแค่สามคู่พอ
อ่าพระอาจารย์เน้นให้สามคู่เด้อพี่น้องเด้อ นะครับถ้าบ่ชอบชุดที่พระอาจารย์เน้นให้ก็เอาชุดรอง
ชุดรอง
ครับ
ถ้าใครไม่ชอบอยู่ในชุดรองก็จับเอาให้จับเอา
จับเอาในสูตร
อืม
อ่าจับเอาในสูตรพี่น้อง นะครับพระอาจารย์ก็ลงให้เต็มชุดท่านผู้ชมนะครับเก้าคู่ นะครับอ่า นะครับเก้าคู่อ่า
จะรอจุดธูปวันพระ
ครับผม
วันที่ห้า
อ่า
อืม
นะครับบรรยากาศ
วันพระใหญ่
วันนี้ก็สีครึ้มๆนะครับท่านผู้ชมนะครับคือฝนจะตกท่านผู้ชมแต่ว่าบ่ตกอ่าบรรยากาศสีครึ้มๆแน่ นะครับบ่าวเฒ่ากับพา เอฟ ซี พาท่านผู้ชมครับเดินทางคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อนะพาเดินทางคือเก่านะครับผมอ่า นะพระอาจารย์ก็ว่ามาเลยนะครับได้แล้ว นะครับลงให้เลยนะผมเพื่อได้ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ นะครับงวดที่ผ่านมาเจ็ดแปดมาแปดเจ็ด นะครับโอ้ นะถ้าจับอันนี้ชุดที่พระอาจารย์ให้นี่เจ็ดสองแปดเนาะพระอาจารย์เนาะ
ใช่
อ่าถ้าตัดเอาพระอาจารย์ตัดให้เจ็ดสอง
อืม
นะครับสองแปดแล้วก็เจ็ดแปด อ่าถ้าเขาหาเอาชุดเนี่ยนี่สามคู่นี่โอ้ลอตเตอรี่นะครับเจ็ดแปดแปดเจ็ดนะครับ อ่าเอานี่ นะครับพระอาจารย์เน้นให้ก็คือชุดนี้พี่น้องห้าแปดหกนะครับ ห้าแปดแปดหกหกห้านะครับสามคู่นี้นะพระอาจารย์ก็ตัดเน้นให้ในนี้เลย
ใช่ตัดใน
อ่า
ชุดนี้เลย
กลับตัวด้วยได้พี่น้องเด้อ นะครับกลับตัวด้วยนะครับแคปหน้าจอท่านผู้ชม นะครับแคปหน้าจอ นะครับผม พระอาจารย์วัดป่า นะครับ เอานะครับ บ่าวเฒ่ากราบขอบบุญขอบคุณพระอาจารย์ครับผม
สาธุ สาธุ สาธุ
สาธุครับกราบนมัสการครับผม
สาธุ
บ่าวเฒ่าขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านด้วยพี่น้องเด้อนะครับขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่พี่ป้าน้าอาสุขุสุคน นะครับผมอ่าขอให้ทุกท่านนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่และก็ทุกท่านครับอายุมั่นขวัญยืนให้โชคให้หมานนะครับท่านผู้ชมอ่าให้โชคให้หมาน อ่า นะครับ
มันครึ้มมันครึ้ม
คึมๆพี่น้อง บรรยากาศคือฝนจะตก อ่าแต่พระอาจารย์ชอบสามคู่เนี่ยพระอาจารย์
ชอบชุดนี้
ชุดนี้เลย
ใช่ ชอบชุดนี้
ห้าแปดหก
ใช่
อ่าเอาท่านผู้ชมพระอาจารย์เน้นให้ชุดนี้นะพอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
สาธุค่ะให้โชคให้มานำกันเนาะค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะ